ไม่คิดว่าเด็กๆจะมาเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันไม่ใช่วันเกิดของคุณครูค่ะ เด็กๆก็บอกว่ากลัวปิดเทอมก่อนค่ะ หนูอยากเซอร์ไพรส์คุณครูปลื้มใจแล้วก็ตื้นตันใจมากค่ะ เพราะว่าไม่เคย ได้ ได้รับอะไรแบบนี้ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะก็คือเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ก็คือ ปกติแล้วเด็กๆนะคะจะชอบถามวันเกิดคุณครูอยู่แล้วค่ะ ก็มีถามวันเกิดคุณครูบ้าง เพราะว่าเป็นเรื่องปกติของอ่านักเรียนชั้นประถมอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่คิดว่าเด็กๆจะมาเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะว่าวันเกิดคุณครูนะคะ คือวันที่ อ่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ แต่ว่าวันนั้นก็คือเป็นวันประเมินครูผู้ช่วยค่ะ คุณครูก็ คิดว่าก็รู้อยู่แล้วค่ะ แต่ไม่คิดว่าเด็กๆจะมาเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันไม่ใช่วันเกิดของคุณครูค่ะ ครูก็เลยถามอ่ะเด็กๆว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดของคุณครูนะ แต่ว่าเป็นวันประเมินเด็กๆก็บอกว่าอ่ะกลัวปิดเทอมก่อนค่ะ หนูอยากเซอร์ไพรส์คุณครู ก็เลยตกใจนิดนึงค่ะ ก็ปลื้มใจมาก ก็ขอขอบใจนักเรียนแล้วก็ขอบคุณผู้ปกครองด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าถึงวันเกิดของคุณครูจริงๆ เพราะว่า ปิดเทอมอีกนานเลย ถ้าถึงวันเกิดคุณครูจริงๆ คุณครูก็จะเลี้ยง เค เอฟ ซี เด็กๆ เป็นการตอบแทน คิดว่าน่าจะรวมเงินกันด้วยค่ะ แล้วก็ผู้ปกครองช่วยด้วย เพราะว่าวันศุกร์ก็คือเป็นเวรเวรหน้าประตูโรงเรียน ปกติเด็กๆจะจอดรถ แต่ว่าผู้ปกครองก็บอกว่าขออนุญาตคุณครูขับรถไปส่งเด็กในโรงเรียนได้ไหมคะ ก็ คิดว่าผู้ปกครองก็น่าจะช่วยด้วยค่ะ ปลื้มใจแล้วก็ตื้นตันใจมากค่ะ เพราะว่าไม่เคย ได้ ได้รับอะไรแบบนี้ค่ะ อยากขอบใจเด็กๆทุกคนที่มีน้ำใจต่อคุณครูนะคะ คุณครูจะ ครูสัญญาว่าครูจะตั้งใจสอนเด็กๆให้สมกับที่เด็กๆมอบ ความรักให้คุณครูค่ะ